สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเนี่ยรู้จักสงครามครูเสดกันไหมคะ และถ้ารู้จักเนี่ยรู้จักกันดีหรือยังคะ ถ้าทุกคนเนี่ยยังไม่รู้จักดีพอนะคะ เชิญรับชมสงครามครูเสดและเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ สงครามครูเสดเนี่ยคืออะไร และพี่ๆน้องๆเนี่ยรู้หรือยังคะว่าสงครามครูเสดเนี่ยคืออะไร
สงครามครูเสดเป็นชุดของสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ส่วนใหญ่เป็นการทำสงครามระหว่างชาวคริสต์ในยุโรปและชาวมุสลิมในตะวันออกกลาง จุดมุ่งหมายหลักของสงครามคือการยึดครองและควบคุมดินแดนศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะนครเยรูซาเล็ม ซึ่งมีความสำคัญต่อทั้งศาสนาคริสต์และอิสลาม
ข้อต่อไปนะคะ สาเหตุของสงครามครูเสด สาเหตุของสงครามครูเสด หนึ่ง เหตุผลทางศาสนา คริสตศักราชคาอาริกและสมเด็จพระสันตะปาปาเรียกร้องให้ชาวคริสต์ทำสงครามเพื่อปกป้องดินแดน สอง เหตุผลทางการเมือง จักรวรรดิไบแซนไทน์ขอความช่วยเหลือจากยุโรปเพื่อป้องกันการรุกรานของชาวเตอร์เซจุกค่ะ สาม เหตุผลทางเศรษฐกิจ พ่อค้าและขุนนางต้องการขยายเส้นทางการค้า เพิ่มอำนาจทางเศรษฐกิจ สี่ เหตุผลทางสังคม ชนชั้นอัศวินและขุนนางมองว่าสงครามเป็นโอกาสในการได้รับเกียรติและดินแดน สงครามครูเสดที่สำคัญเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ หนึ่ง สงครามครูเสดครั้งที่หนึ่ง เป็นครั้งเดียวที่ชาวคริสต์สามารถยึดเยรูซาเล็มได้สำเร็จ สอง สงครามครูเสดครั้งที่สอง ความพยายามของยุโรปในการยึดคืนอาณาจักรครูเสดที่เสียไปแต่ล้มเหลว สาม สงครามครูเสดครั้งที่สาม นำโดยกษัตริย์ริชาร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษต่อสู้กับซาลาดินแห่งอียิปต์ สี่ สงครามครูเสดครั้งที่สี่กลับกลายเป็นการปล้นกรุงคอนสแตนติโนเปิลโดยชาวคริสต์เอง ห้า สงครามครูเสดครั้งที่หก จักรพันธ์เฟรเดอริกที่สองแห่งโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ใช้วิธีการทูตเพื่อยึดคืนเยรูซาเล็ม หก สงครามครูเสดครั้งที่เจ็ดนำโดยกษัตริย์หลุยส์ที่เก้าแห่งฝรั่งเศสแต่ล้มเหลว และผลกระทบของสงครามครูเสดเนี่ยจะมีด้านอะไรกันบ้างคะ ไปดูกันเลย หนึ่ง ด้านศาสนา เพิ่มความขัดแย้งระหว่างคริสต์และมุสลิม สอง ด้านการเมือง ทำให้กษัตริย์ยุโรปมีอำนาจมากขึ้น สาม ด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมการค้าและการติดต่อระหว่างยุโรปและตะวันออกกลาง สี่ ด้านวัฒนธรรม ทำให้ยุโรปรับเอาวิทยาการและศิลปะจากโลกมุสลิม เช่น คณิตศาสตร์ การแพทย์ และสถาปัตยกรรม ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการเรียนรู้สงครามครูเสดค่ะ เพื่อนๆได้ความรู้กันหรือยังคะ ถ้าได้แล้วเนี่ยเราขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ